สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่าครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับตอนที่2ของชอลิ้วเฮียงยืมศพคืนวิญญาณเล่มนี้เลยนะครับแล้วก็อยู่ในชุดหนึ่งเป็นตอนแรกของชุดนี้นะใต้เงามัจจุราชของว ณ เมืองลุงนะครับส่วนเล่มตะกี้คือเล่มนี้เนี่ยก็เป็นของน นพรัตน์นะครับในการแปลตอนที่แล้วครับก็ถึงตอนที่ว่าชอลิ้วเฮียงเนี่ยสามารถหลบออกมาจากห้องซีอิงได้นะครับแล้วก็มาที่สวนในตระกูลซีนะครับก็พบกับชายชราคนหนึ่งครับกำลังยืนนับดวงดาวคนดีๆที่ไหนเขาจะไปยืนนับดวงดาวการปรากฏตัวของชอลิ้วเฮียงเนี่ยทำให้ชายชราผู้นั้นเนี่ยวอกแวกหันมาดูชอลิ้วเฮียงนะครับแล้วก็โทษชอลิ้วเฮียงว่าเฮ้ยท่านโผล่มาเนี่ยทำให้ข้าเนี่ยนับดาวเนี่ยไม่ทั่วหรือว่าขาดตอนไปท่านต้องกลับมาท่านต้องช่วยข้านับดาวใหม่นะชอลิ้วเฮียงบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้านับไปละในฝั่งด้านตะวันตกตรงนั้นนะข้านับไปแล้วทั้งหมดมี 28,437 ดวงนะชายชราคนนั้นบอก โกหกก็เปล่าท่านเป็นท่านอานะอาวุโสอย่ามาโกหกเด็กนะปรากฏว่าชายชราผู้นั้นครับออกตัวครับว่าตัวเองเนี่ยอายุแค่12 ปีนะครับแล้วก็มองว่าชอลิ้วเฮียงเนี่ยเป็นผู้อาวุโสและคิดว่าท่านอาคนเนี้ยเข้าคนเนี้ยมาหลอกลวงตัวเองนะครับชอลิ้วเฮียงงงนะครับว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมคนคนนี้เนี่ยมีอาการแบบนี้นะครับแต่ชอลิ้วเฮียงก็มองออกแล้วแหละว่าเป็นคนไม่ค่อยเต็มนะเหมือนคนปัญญาอ่อนนิดๆนะแต่ก็ไม่รู้สาเหตุแล้วก็ไม่รู้เลยว่าเป็นใครตอนนี้ก็โกหกไปแบบนั้นครับว่า 28,437 ดวงนะครับก็บอกว่าถ้าไม่เชื่อเนี่ยลองนับดูเลยแล้วไงเดี๋ยวจะกลับมาช่วยนับอีกทีหนึ่งก็เลยทำให้ชอลิ้วเฮียงเนี่ยสามารถที่จะออกมาจากตระกูลสีได้โดยที่ไม่ยากเมื่อถึงหมู่บ้านขว้างจอกแล้วเนี่ยชอลิ้วเฮียงก็เลยเอาตลับแป้งตลับนั้นเนี่ยมาให้จอกคิงโฮดูนะครับแล้วก็เลยเล่าเรื่องที่ตัวเองเห็นมาว่าเฮ้ยห้องเนี่ยตรงเหมือนที่นางบอกเลยนะการแต่งตัวนี่เหมือนเลยนะจอกคิงโฮก็แบบมีความกัดกลุ่มนะครับไม่รู้จะทำยังไงต่อไปแล้วเนี่ยกังแจซิงแสครับก็เลยแนะนำว่าทั้งหมดเนี่ยทั้งทั่วยุทธภพเนี่ยปัญหายุ่งยากแบบนี้ไม่มีใครที่จะสามารถคลี่คลายได้นะครับนอกจากชอลิ้วเฮียงคนเดียวซึ่งคำพูดแบบนี้เนี่ยชอลิ้วเฮียงก็ฟังมาเป็นร้อยๆครั้งนะครับว่าเวลาเกิดเหตุการณ์กับยุทธภพทีไรเนี่ยคนที่แก้ปัญหาได้เนี่ยก็จะมีแต่ตนเท่านั้นซึ่งชอลิ้วเฮียงก็มีนิสัยที่ชอบหาคำตอบกับคดีแปลกๆอันนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับนิสัยที่สอดรู้สอดเห็นเนี่ยนะก็เลยเหมือนว่าก็สงสัยอะตัวเองก็ต้องสงสัยเหมือนกันว่าอยู่ๆว่าไอ้โลกพรากวิญญาณอะไรแบบนี้มันมีจริงหรือเปล่าพอใกล้ฟ้าสางครับได้เวลาที่จ้อเม่งโจนะครับหรือว่าซีอิงเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วชอลิ้วเฮียงก็เลยเดินทางไปเยี่ยมนางนางก็เลยถามว่าเชื่อหรือยังไปที่บ้านนางมาแล้วใช่ไหมว่าบ้านนางเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะถ้าสิ่งที่นางพูดไม่ผิดเลยเนี่ยขอให้ปล่อยตัวนางไปได้ไหมชอลิ้วเฮียงบอกว่าจะไปเนี่ยก็ไปได้แต่ท่านจะไปในฐานะอะไรนะท่านไปถึงเนี่ยที่บ้านนู้นเขาจะยอมรับท่านเหรอ หน้าตาของท่านเนี่ยมันเป็นร่างของจ้อเม่งจูนะนางก็บอกแล้วจะให้นางอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะเพราะนางก็ไม่ใช่ลูกสาวของจ้อคิงโฮและหนำซ้ำเนี่ยนางจะต้องมาแต่งงานกับตระกูลเต็งเนี่ยที่จ้อคิงโฮเนี่ยไปมั่นหมายไว้อีกอ่ะเพราะว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าจ้อคิงโฮเนี่ยก็เห็นว่าบุตรสาวตัวเองเนี่ยป่วยมาแรมเดือนใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เลยมีความคิดความเชื่อที่ว่าถ้าเกิดจัดงานมงคลขึ้นเนี่ยลูกสาวเนี่ยอาจจะอาการดีขึ้นก็ได้ก็เลยทำการไปมั่นลูกสาวหรือว่าไปเชิญตระกูลเต็งเนี่ยเข้ามาที่จะมาพูดคุยกันเรื่องแต่งงานกันซึ่งความนี้เนี่ยซีอิงเนี่ยก็เลยไปรู้มาก็เลยทำให้รู้สึกหนักใจแต่ตัวซีอิงเนี่ยก็บอกว่าตัวเองเนี่ยต้องแต่งงานกับซีปิงซีปิงก็คือตัวซีอิงนะแต่งงานกับซีปิงที่เป็นลูกชายของซีอีนังใช่ไหมแต่ตัวจ้อเมงจูเนี่ยจะต้องมาแต่งงานกับตระกูลเต็งเนี่ยซึ่งแบบและตัวเองเนี่ยร่างเป็นจ้อเมงจูแต่จิตใจเป็นซีอิงเนี่ยจะให้ทำยังไงอยู่ๆก็มีเสียงตะโกนวุ่นวายครับเพราะมันใกล้เช้าแล้วมันจะเช้าแล้วตะโกนมาจากภายนอกเลยเป็นเสียงของผู้หญิงเกาทันทองครับมาโวกเวกโวยวายอยู่หน้าหมู่ตึกขว้างจอกแห่งนี้นะครับแล้วก็พาคนเข้ามาอาละวาดนะเสียงดังเข้ามาเลยว่าเอ้ยจ้อคิงโฮต้องชดใช้ชีวิตบุตรสาวของเรามาเพราะว่าบุตรสาวของเราป่วยมาเป็นเวลานานท่านเอาหมอทั่วเมืองทั่วทุกสารทิศออกมาทำให้ทางบ้านเราเนี่ยไม่สามารถจะไปจ้างหมอที่ไหนมารักษาลูกได้เมื่อลูกตายความผิดทั้งหมดต้องเป็นของท่านปรากฏว่าจ้อคิงโฮครับตัวเองได้ลูกคืนมาแล้วใช่ไหมก็ไม่ได้อยากจะแสดงกริยาข่มอะไรกับตัวผู้หญิงเกาทันทองมากนะครับเพราะว่าถือว่าทางบ้านนั้นเขาสูญเสียลูกสาวนะก็เลยแค่ลงมือกับสมุนกระล็อกก๊อกแก๊กเนี่ยที่ผู้หญิงเกาทันทองเนี่ยพาเข้ามาเหมือนสั่งสอนนิดหน่อยว่าอย่ามายุ่มย่ามที่นี่ประมาณแค่นั้นเองก็ไม่ได้ลงมือร้ายแรงอะไรกันผู้หญิงก็ทันทองบอกว่าพรุ่งนี้จะมาใหม่ก็อาฆาตกันไว้ชอลิ้วเฮียงก็เลยขอเวลาจากจ้อเม่งจูหรือซีอิงว่าช่วยอยู่ที่บ้านหลังนี้ไปก่อนสัก3วันแล้วกันขอเวลา3วันเดี๋ยวจะคลี่คลายเหตุการณ์ทั้งหมดให้ขอสืบสวนสืบสาวเล่าเรื่องให้มีคำอธิบายกับเรื่องประหลาดนี้ก่อนแล้วกันนะอยู่ใจเย็นๆไปก่อนแล้วกันชอลิ้วเฮียงเนี่ยออกมาจากห้องของจ้อเม่งจูแล้วนะก็เลยไปหาจ้อคิงโฮครับว่าจะแค่ได้ยินเสียงโวกเวกโวยวายแบบนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นจ้อคิงโฮก็เล่าไปแบบที่ผมเล่าให้ฟังนี่แหละว่าผู้หญิงเกาทันทองเนี่ยมาอาละวาดเพราะฉะนั้นเนี่ยจ้อคิงโฮก็เลยขอร้องให้ชอลิ้วเฮียงครับให้บุกไปบ้านตระกูลซีอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไปสั่งสอนผู้หญิงเกาทันทองสักหน่อยว่าไอ้บ้านเนี่ยมีชอลิ้วเฮียงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาวุ่นวายยุ่มย่ามมากแบบเหมือนว่าไปขู่นิดๆแล้วกันแล้วก็เหมือนเดิมครับเรื่องนี้มีคนคนเดียวที่สามารถจะคลี่คลายได้นะก็คือชอลิ้วเฮียงครับจ้อคิงโฮก็ใช้คำนี้เหมือนกันครับทุกๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเรื่องประหลาดๆแบบนี้ต้องยกให้ชอลิ้วเฮียงก่อนเที่ยงคืนนิดหน่อยครับชอลิ้วเฮียงก็มาที่บ้านตระกูลซีจนได้นะครับตามคำขอร้องของจ้อคิงโฮเรียงมุ่งตรงไปที่เรือนพักหลังเล็กนะครับที่อยู่ในสวนเป็นที่พักของซีอิงนะครับที่มาเมื่อคราวก่อนคราวนี้นะครับไม่ได้พบที่ตั้งศพหรือว่า แท่นพิธีวางศพของซีอิงนะแต่กลับพบซีท้วงจงนะครับที่เป็นนายน้อยของตระกูลซีเนี่ยกำลังหยอกล้อกับสาวใช้อยู่ในห้องนั้นนะชอลิ้วเฮียงก็เลยแอบลอบเข้าไปใกล้ๆหน้าต่างแล้วก็เคาะหน้าต่างบอกเฮ้ยมีคนมาแล้วโอ้โหสองคนอยู่ในห้องเนี่ยตกใจครับกำลังจะวิ่งออกนอกประตูชอลิ้วเฮียงก็อ้อมตัวไปดักที่หน้าประตูครับซีท้วงจงเนี่ยเปิดประตูมาเห็นเป็นชอลิ้วเฮียงแต่ตัวเองไม่รู้จักนะครับก็เห็นว่าเป็นคนแปลกหน้าก็ตวาดข่มขู่ประมาณว่าเฮ้ยใครเนี่ยมาเข้าบ้านมาได้ยังไงเนี่ยเป็นคนบุกรุกเหรอชอลิ้วเฮียงบอกอยากจะร้องตะโกนก็ร้องไปเลยแต่ท่านทำอะไรอยู่ในห้องนั้นน่ะระวังเมียรู้นะโอ้โหชอลิ้วเฮียงก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นไม่อยากให้เรื่องราวเนี่ยมันบานปลายเนี่ยให้เลือกอยู่2อย่างให้พาข้าไปหาเมียท่านเลยไหมหรือให้จะพาข้าไปหาแม่นมซีทุ่งจงครับก็เลยพาชอลิ้วเฮียงเนี่ยไปหาแม่นมครับแหงครับใครก็จะพาไปหาเมียละชอลิ้วเฮียงเมื่อพบแม่นมแล้วครับก็เลยไปบอกกับแม่นมว่าเอาอย่างนี้ถ้าแม่นมเนี่ยอยากจะพบกับซีอิงนะพรุ่งนี้เนี่ยตอนเที่ยงให้ไปรอที่สะพานในเมืองแล้วกันเดี๋ยวจะเอาข่าวของซีอิงเนี่ยมาส่งให้พูดได้แค่นี้ครับปรากฏว่าอูหยินเกาทันทองครับกับสะใภ้หน้าม้าของหล่อนเนี่ยกับซีอังอังเนี่ยก็นำทหารหญิงนะครับของตระกูลซีเนี่ยที่ถือเกาทันมาแบบประมาณ10กว่าคันเนี่ยเข้ามาล้อมชอลิ้วเฮียงจะจับชอลิ้วเฮียงให้ได้วันนี้ครับอย่างที่ว่าชอลิ้วเฮียงถูกไหว้วานจากจ้อคิงโคครับให้มาแสดงแสยานุภาพในการข่มขู่ฮูหยินเกาทันทองนะครับยังไม่ทันที่กองทหารหรือกองกำลังของฮูหยินเกาทันทองเนี่ยจะยิงเกาทันออกมาเลยครับชอลิ้วเฮียงเนี่ยไปชิดเหล่าทหารหญิงเหล่านั้นแล้วก็รวบเกาทัน10กว่าคันเนี่ยไว้อยู่ในมือหนำซ้ำยังสกัดจุดทหารหญิงเหล่านั้น10กว่าคนเนี่ยยืนแข็งทื่ออยู่ในห้องโถงนั้นซีอังอังนะครับหรือสะใภ้หน้าม้าคนนั้นเนี่ยเห็นชอลิ้วเฮียงมีฝีมือดีขนาดนี้นะครับก็เลยท้าทายครับว่าโอ้ยถ้าแน่จริงไปหาพ่อใช่ไหมล่ะประมาณสู้ไม่ได้ก็ฟ้องพ่อแล้วบอกไปหาพ่อไหมล่ะพ่อฉันเนี่ยคือซีอีนังนะชอลิ้วเฮียงก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจครับก็บอกโอเคนำทางเลยชอลิ้วเฮียงก็ติดตามไปด้วยดีนะเมื่อถึงตึกของซีอีนังอย่างที่ผมบอกคือตระกูลซีกับตระกูลซีเนี่ยเขาเชื่อมเป็นตระกูลเดียวกันอยู่ในคฤหาสน์อาณาเขตเดียวกันนะรั้วเดียวกันก็เลยพาไปที่ตึกที่ซีอีนังเนี่ยอาศัยอยู่ซีอังเนี่ยครับเจอหน้าบิดาก็เข้าไปฟ้องเลยกับพ่อไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยชื่อเย็บเสงลังคนนี้เนี่ยมารังแกข้าแล้วก็เป็นสาเหตุเป็นต้นเหตุเนี่ยทำให้ซีอิงเนี่ยต้องล้มป่วยตรอมใจแต่ปรากฏว่าซีอีนางครับเมื่อเห็นหน้าของชอลิ้วเฮียงนะครับดูจากบุคลิกเนี่ยรู้เลยว่าผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดานะครับซีอีนางพูดมาเลยครับว่าดูจากบุคลิกของคุณชายแล้วเนี่ยที่มีความงามสง่าแล้วก็มีรังสีขนาดนี้เนี่ยเชื่อว่าอาจจะเป็นคุณชายค้างคาวก็ได้นะแห่งหมู่บ้านต้นหลิวแต่ว่าหมู่บ้านต้นหลิวเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์หรือว่าอยู่ในละแวกใกล้เคียงตรงนี้เท่าไหร่นะเราขอ ทายว่าท่านเนี่ยคือชอลิ้วเฮียงนะผู้หญิงเกาทันทองครับที่ตามมาเนี่ยก็บอกว่าเอ้าเป็นชอลิ้วเฮียงแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะชอลิ้วเฮียงก็เลยบอกว่าเฮ้ยบอกไปตั้งแต่คำแรกแล้วอะแต่ไม่มีใครเชื่อสักคนผู้หญิงเกาทันทองบอกโอ้ต้องขอโทษเลยงั้นเอางี้เดี๋ยวจะไปทำกับข้าวกับปลาเลี้ยงลงมือลงครัวด้วยตัวเองเลยจะทำกับข้าวเนี่ยมาเลี้ยงอย่างเต็มที่เลยนะเดี๋ยวคุยกับซีอีนังไปก่อนละกันเดี๋ยวขอเตรียมตัวไปทำกับข้าวก่อนละกันซีอีนังครับเห็นว่าเป็นชอลิ้วเฮียงเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้สันทัดในเรื่องวิทยายุทธนะครับก็รู้สึกถูกใจก็เลยมีความรู้สึกอยากจะคบชอลิ้วเฮียงเป็นสหายนะครับก็เลยพาชอลิ้วเฮียงไปที่ถ้ำลับที่เก็บของสำคัญของซีอีนังนะครับปรากฏว่าในถ้ำลับแห่งนั้นเนี่ยชอลิ้วเฮียงพบว่ามีโต๊ะหินเนี่ยวางอยู่มากมายเลยนะครับแล้วก็บนโต๊ะหินเนี่ยวางกล่องเหล็กหรือหีบเหล็กรูปร่างก็ไม่ได้ใหญ่โตนะครับก็อาจจะประมาณสักฟุตคูณฟุตเนี่ยแต่วางอยู่ประมาณแบบหลายสิบหีบเลยมันผีบเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะไรประมาณนี้แต่ว่าฝั่งตรงข้ามที่วางไอ้โต๊ะหินเนี่ยกลับมีโต๊ะหินอีกกลุ่มหนึ่งครับทีนี้วางเป็นลักษณะเป็นหีบกล่องรูปร่างยาวๆเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับเห็นจากสายตาเนี่ยชอลิ้วเฮียงก็กะได้เลยครับว่าไอ้หีบยาวๆแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นที่เก็บกระบี่จริงอย่างที่ชอลิ้วเฮียงคิดไว้ครับซีอีนังมีเจตนาที่จะพาชอลิ้วเฮียงขึ้นมาที่ถ้ำลับเก็บของเนี่ยเพื่อที่จะวิจารณ์หรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับทักษะในเรื่องกระบี่ซีอีนังครับเปิดหีบใบหนึ่งคือออกมานะครับเป็นกระบี่เล่มแรกเมื่อซีอีนังเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็เป็นสภาพคนธรรมดาชายผู้อาวุโสธรรมดาครับแต่งตัวเรียบๆง่ายๆเมื่อจับกระบี่แล้วเนี่ยปรากฏว่ารังสีของซีอีนังเนี่ยจับเลยนะครับชอลิ้วเฮียงเนี่ยรู้สึกเลยว่าประกายของตัวซีอีนังเนี่ยเปล่งประกายออกมามีรังสีค่อนข้างอำมหิตรุ่งโรจน์ขึ้นมาเลยครับซีอีนังหยิบกระบี่เล่มแรกออกมาเป็นตัวกระบี่สีเขียวอมดำนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีความโดดเด่นเหมือนกระบี่ธรรมดาเป็นกระบี่สีดำๆนะครับไม่มีการตกแต่งอะไรทั้งสิ้นชอลิ้วเฮียงก็เลยเห็นกระบี่ก็เลยพูดขึ้นไปว่าแม่กระบี่เล่มนี้เนี่ยนะในอดีตเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งราชวงศ์จิ๋วคนหนึ่งเนี่ยคือไทคังอีกคนหนึ่งคือเสี่ยวคังสองคนพ่อลูกเนี่ยเขารวบรวมช่างทั่วแผ่นดินเนี่ยนะแล้วก็รวบรวมทองเหลืองเนี่ยทั่วทั้ง8ทิศมาได้จำนวนหนึ่งใช้เวลา10 ปีสร้างกระบี่เล่มนี้ขึ้นมากระบี่เล่มนี้ถึงชื่อว่ากระบี่ทองเหลือง8ทิศโอ้โห รู้ถึงขนาดนั้นนะครับซีอีนังเนี่ยว่าใช้ได้ชอลิ้วเฮียงนี้มีความรอบรู้มากเลยก็เลยเราทดสอบชอลิ้วเฮียงอีกทีครับหยิบกระบี่เล่มที่2ออกมาครับจากหีบกระบี่เล่มนี้เนี่ยมีฝักเนี่ยเป็นฝักหนังนะครับตกแต่งสวยงามบนด้ามของกระบี่เนี่ยประดับไปด้วยอัญมณีหินสีเขียวนะครับแล้วก็ร้อยพู่ห้อยออกมาเนี่ยเป็นสีทองตัวกระบี่แล้วก็ด้ามกระบี่เนี่ยมีสีเหลือง คล้ายทองคำสีออกแนวต้องเรียกว่าสีทองคำโบราณสีทองโบราณแบบโบราณนะชอลิ้วเฮียงเห็นกระบี่เล่มนี้ก็บอกเลยครับว่ากระบี่เล่มนี้เนี่ยเป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สมัยโบราณคนหนึ่งนะครับสร้างขึ้นมาก็คือคนที่สร้างกระบี่คนนี้เนี่ยชื่อว่าบูเต็งแล้วก็ชื่อกระบี่เล่มนี้ก็คือกระบี่สองขวัญแต่ว่าตัวกระบี่แล้วก็ตัวฝักกระบี่เนี่ยถูกคนรุ่นหลังเนี่ยซ่อมแซมขึ้นมาใหม่โอ้โหซีนางเห็นชอลิ้วเฮียงมีความรอบรู้ขนาดนี้ชมปอกเลยครับแม่ไม่เสียทีที่จะเป็นขุนโจรกลิ่นหอมความรู้รอบตัวเยอะจริงๆเล่มที่3ครับซีนางหยิบขึ้นมาครับกระบี่นี่อยู่ในฝักนะครับเป็นฝักหนังฉลามสีดำนะครับตัวโกรงกระบี่เนี่ยเป็นสีทองเหลืองนะครับแล้วก็คล้ำไปแล้วส่วนตัวกระบี่เนี่ยเปล่งประกายออกเป็นสีเทาออกอมเขียวๆนะครับดูแล้วมันดูลึกลับเยือกเย็นมากเลยชอลิ้วเฮียงบอกมาเลยครับว่ากระบี่เล่มนี้เนี่ยถือว่าเป็นกระบี่นิรนามไร้ชื่ออยู่เล่มหนึ่งที่นางบอกว่าเฮ้ยทำไมกระบี่เล่มนี้ถึงไร้ชื่อล่ะชอลิ้วเฮียงบอกว่ากระบี่เนี่ยมันไม่มีชื่อแต่คนใช้เนี่ยมีชื่อชอลิ้วเฮียงยกตัวอย่างว่ามีกระบี่อยู่เล่มหนึ่งที่ชื่อว่ากังเจียมกเซียใครๆก็คิดว่ากังเจียมกเซียเป็นชื่อของกระบี่นะครับเป็นกระบี่โบราณแต่จริงๆเนี่ยเอาจริงเนี่ยกังเจียมกเซียเนี่ยเป็นชื่อของสามีภรรยาคู่หนึ่งเท่านั้นนะครับที่คนจดจำชื่อคนเป็นชื่อกระบี่แทนแล้วก็มีกระบี่อีกหลายเล่มนะที่มีลักษณะแบบนี้คือชื่อของคนใช้เนี่ยดังกว่าชื่อกระบี่ภายหลังก็เลยกลายเป็นชื่อกระบี่แทนนะและกระบี่เล่มนี้ที่ไม่มีชื่อเป็นเพราะว่าคนที่ใช้เนี่ยก็คือท่านเองครับซีอีนังเพราะฉะนั้นเนี่ยชื่อเสียงของกระบี่เนี่ยไหนเลยจะสู้ชื่อเสียงของท่านได้ซีอีนังชมเลยครับโอ้โหชอลินี่ท่านยังรอบรู้จริงๆเลยนะก็เลยอ่ะแล้วถ้าท่านรู้ถึงขนาดนี้เนี่ยรู้ไหมว่าไอ้กล่องอีกข้างเนี่ยมันคือกล่องอะไรโอ้โหอันนี้ชอลิ้วเฮียงนี่จนปัญญาครับเพราะรูปร่างของมันเนี่ยไม่ใช่กล่องยาวๆที่จะเดาออกมาว่าเป็นกระบี่นะครับเพราะกล่องนั้นค่อนข้างจัตุรัสซีอีนังก็เลยเฉลยครับหยิบหีบเหล็กออกมาเป็นตัวอย่างหีบหนึ่งแล้วก็เปิดหีบข้างในเป็นชุดนะครับเป็นเสื้อผ้าชุดหนึ่งนะครับสีซีดเก่าเลยแต่ความประหลาดของมันเนี่ยคือเสื้อตัวนั้นเนี่ยมีคราบเลือดครับใหญ่ยาวพาดเกือบทั้งตัวครับเป็นสีน้ำตาลเข้มไปแล้วเป็นคราบเลือดของศัตรูหรือของคนที่มาประลองกับซีอีนังนะครับซีอีนังถึงได้ชื่อฉายาว่าบุรุษเสื้อโลหิตเพราะนั้นเนี่ยอีกไม่รู้กี่สิบหีบที่อยู่ต่อหน้าชอลิ้วเฮียงนะครับก็เป็นของสะสมของซีอีนังนะครับเมื่อสังหารใครแล้วเนี่ยก็เอาเสื้อผ้าของศัตรูเนี่ยมาเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับตรงนี้เหล่าซือขอเล่าขอจบของชอลิ้วเฮียงในตอนที่2นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคราวหน้าเนี่ยความสัมพันธ์ของซีอีนังกับชอลิ้วเฮียงเนี่ยมันจะไปทางไหนแล้วก็ความลึกลับของการยืนศพคืนวิญญาณเนี่ยจะเป็นยังไงชอลิ้วเฮียงจะได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับคราวหน้าก็เราคงจะมามีความคืบหน้ากันนะครับสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณครับ